สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเค้กโอวัลตินแบบง่ายๆ สูตรไร้แป้งนึ่งไม่ง้อเตาอบนะคะทำกินง่ายๆได้ที่บ้านเลยมีหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามา ใครขอมาเดี๋ยวมาทำกินด้วยกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยให้จัดเตรียมไข่สองฟองเบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์สองก็ได้นะคะ แนะนำให้ใช้ไข่ที่ใหม่แล้วก็สดนะ จะลดเรื่องของกลิ่นคาวด้วยนะคะ ตีไข่แดงกับไข่ขาวให้เข้ากันดีก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ สูตรนี้จะหวานพอดีนะ ใครไม่มีนมข้นหวานนะคะ ใช้น้ำตาลทรายขาวธรรมดาได้เลยนะ ใส่สักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงโอวัลติน ผงโกโก้ แล้วก็ผงฟูนะคะ ในส่วนของผงโกโก้ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อันนี้คือแม่มิ้วอยากจะเพิ่มความเข้มข้นนะคะ เข้าไปถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ คนผสมให้เข้ากันดี ไม่มีผงโอวัลตินจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะ จากนั้นก็นำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ที่แม่มิ้วใช้วันนี้ขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ ให้รองกระดาษไขด้วย ใครไม่มีก็ทาเนยหรือว่าน้ำมันที่พิมพ์ก่อนนะคะ เวลาที่เรานึ่งเสร็จแล้วจะได้นำออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็นำไปนึ่งได้เลย ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลาง นึ่งประมาณที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีได้นะคะ หลังจากนึ่งผ่านไปแล้ว สามสิบ นาทีนะคะ ใช้ไม้จิ้มลงไป ถ้าไม่มีของเหลวติดมาแสดงว่าสุกดีแล้ว แต่ถ้าใครมีของเหลวติดมาให้นึ่งต่อจนกว่าจะสุกดีนะคะ นำออกมาแล้วก็แซะขอบๆแบบนี้เอาออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ ถ้าใครรองกระดาษไขเหมือนแม่มิ้วนะคะ ก็จะนำออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวดูตัวเนื้อเค้กนะคะ นี่เลยนะ สวยงามถือว่าผ่านนะคะ ไม่แฉะนะต่อมาเรามาทำตัวน้ำซอสโอวัลตินกันนะคะ ใช้ผงโอวัลตินแบบธรรมดานะคะ หกช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปสักประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะได้นะคะ คนผสมให้ข้นค่ะ อย่าใส่น้ำร้อนเยอะไม่งั้นมันจะเหลวนะคะ ให้ทยอยใส่ลงไปแล้วก็คนผสม ให้ได้ตัวน้ำซอสที่ข้นเหลวพอดีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปเทใส่ก้อนเค้กได้เลยค่ะ สูตรนี้ตัวน้ำซอสโอวัลตินจะหวานนะคะ เพราะว่าในผงโอวัลตินเขามีการเติมน้ำตาลทรายมาอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานนะ ไม่แนะนำให้ทำตัวหน้านิ่ม ทานตัวเนื้อเค้กเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็แต่งหน้าเค้กได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้แม่มิ้วทำแบบง่ายๆเลยนะ ความสวยงามก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแต่ละคนเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะยังไม่เปิดเทอมนะ เด็กบ้านไหนที่อยากจะทำเค้กโอวัลตินแบบง่ายๆนะ มีหลายคนคอมเมนต์ขอกันเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมไปทำกินกันนะคะ เดี๋ยวแม่มิ้วตักแบ่งเป็นชิ้นแล้วก็พร้อมทานได้เลย ตัวเนื้อเค้กที่ทำออกมาได้ในวันนี้นะคะ จะไม่นุ่มฟูเบานะ จะเนื้อฟูอย่างที่เห็นตอนที่นึ่งเสร็จนะคะ ฟูแต่ว่าจะเป็นเนื้อที่หนักมีความชื้นเยอะนะคะ แล้วก็เนื้อหนึบออกไปทางบราวนี่นะ ถ้าใครชอบทานเค้กในลักษณะที่เนื้อหนึบไปทางบราวนี่ แล้วก็มีความเข้มข้นหอมแล้วก็หวานนะคะ อันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ อร่อยใช้ได้เลยนะ ไม่ถึงขนาดว่าอร่อยมากๆนะ ก็ถือว่าเหมาะกับช่วงนี้ที่อยู่บ้านทำกินกันง่ายๆในครอบครัวนะคะ ใครขอมาใครชอบนะคะ ก็ลองไปทำกินกันดูนะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน วันนี้แม่มิวต้องขอตัวก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามแม่มิวก็ฝากไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ